เวลาเร่งด่วน <laughs> เวลาเร่งรีบเวลาเร่งด่วนทุกคน ยายบลล้างหน้าแปรงฟัน จะรีบกินกาแฟนะคะแล้วก็จะ จะรีบกินกาแฟจะไปหาเห็ดกับเขาอีกก่อนพี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้ชีวิตติดป่า ตอนนี้ชีวิตติดป่าค่ะทุกคน ยายบลรีบรีบรีบเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน โอ้ยหมดไหม ชีวิตเร่งรีบ โอ้มันมาเจาะอย่างนั่นนี่ ตายแล้วหมดก็ได้ ชนกันเตะโคบโคบ ขึ้นกันแต่โคบโคบแล้วพี่น้อง จังไหนก็ขอกินกาแฟกินหยังก่อนเถอะ ฮะ ตาแม่เขาเสียรถยังไปบัดนี้ ใส่กันละสองคน กูมาสิขับรถแข็งให้เขาขี่ขับรถแข็ง แต่กูไปผู้เดียวกูก็สิลง โอ้ย ทากระทาก่อน ไปกินกาแฟไปบ่ได้หรอก ก็แซ่บจังหึ โอ้ยเขาโดดเที่ยวนี้ก็แซ่บจัง ข้าวเหนียวประมาณเลย เป็นไง เอาท่า ชีวิตติดป่าเพื่อนๆก็รอบาดทุกคนเอ้ย โอ้ยกินยากเลย กินยากหลายก็ไปกินมันละ อืมก็ห่อนตัวละ เอาไว้ กดน้ำดิ กินถุงยงถุงยามบ่ บ่ได้กินบ่ได้เลี้ยวดอกทุกคนบ๊ายบาย
เบิดมือทำ
เอ อ
โทรศัพท์มา
เพิ่นโซ่แต่แต่เฮ็ดไร สิ สิเก็บเฮ็ดบ่ได้ก็เดี๋ยวก็เด้งแม่งแม่ง กระปุงกระตาเอาอันโทรศัพท์ออกมารับ เออหอสิเก็บบ่ได้ก็เน่ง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 ผู้นั้นก็โทรมาถามผู้นี้ก็โทรมาถาม
ทำมันยนั่งเบิ้งมันยนั่งโทรศัพท์มาดูกระซัง
พี่น้องพี่น้องป้องไประเบิงระเบิงผลงานผลงาน
ดูไปบ้านไป
ได้เห็ดอยู่นะคะ วันนี้ได้เห็ดอยู่
เบิ้งในเปียงพุ่นน่ะ
ยายบนกา
พุ่นน่ะ
กินเข่าแล้วกะ
ผู้หนึงก็เจ็บเห็ดขมผู้หนึงก็เจ็บเห็ดอันข้ามอยู่ฟังรอกันน่ะฟังหนึงก็เห็ด
ฟ้าวมาน้ำมูสันตัวพี่น้องก็เลยได้ ได้กินอยู่ได้กินอยู่อันนี้ผลงานนะคะผลงานค่ะบ่หาจะไปเมืองนอกฉันก็ได้เก็บเห็ดอยู่ค่ะ
ขมเห็ดหนึงก็เห็ดข้ามข้าม พุ่นน่ะอยู่ในถุงปุ๋ยอีกเว้ยเด้อเว้ยเปีย
อืมอืม
โมนี่เขาไปหาไปยายบุญ
ใช่
เออเก็บถุงปุ๋ยเราได้สองอุ้ม
หาเดียว
เสียใจ
หาเดียว
เนี่ยแม่ทาไส้รถไส้วุ่นวุ่นอยู่นี่แม่ ทางก็ง่ายคือหยังนี่
ม้วนม้วนพี่น้อง มอเตอร์ไซค์คู่ชีพอีสานมันเก็บเข่าถมขึ้นให้กูทำไมบ้าน
เอ
ย่าย่าซานเฮ็ดปวกข่อยได้บักหลายไทยข่อยแน่เนี่ย
โอ้เห็ดปวกป้าดเห็ดปวกยายล่มได้ปนอิ่มหมุนตัวนั่นน่ะ
หวานผลเฮ็ดปวกก็ได้เฮ็ดแบบแบบปวกยายล้มอ่ะ
แม่เอายายนี่ก็ได้หลายกระต้าใหญ่ไหมนี่แม่
ปวกอ่ะเออยายล้มก็ตาบักใหญ่ก็ได้หลายพุ่น
อ้า ยได้บักหลายหนึ่ง
เฮ็ดปวก
โอ้ยเห็ดยูค่ามีแต่งามๆเด้อค่ะเด้อป้าไปเขาหายูค่าบัดนี้
ค่ามันโอ้ย
มาตัวจะไปหาเห็ดหวานก็
หาเห็ดหวานในบัดที่นี่ทุ่ม
เปลี่ยนกันตี
เอาเปลี่ยนกัน
นี่ได้เห็ด
เออกูได้เห็ดขมเราไปตัวจะไปหาเห็ดหวาน
ตีละไป แม
หาเห็ดหวานในบัดที่นี่ได้เห็ด
ได้บ่
ง
ผมแล้วอ่ะ
กูคืออยากได้เห็ดขมว่าบาทเนี่ย
มามามาเดี๋ยวตาไส้น้องดูดมน่ะวุ่นวุ่นวุ่นอยู่นี่น่ะ
แม ง พี่น้องมวนย่างขนาดระเบิงมาแต่ใส่คู่ชีพยายบน <laughs> โอ
ตัวก็ได้เด็กขามฟังไปหาอีกฟังหนึ่งอีกนี่แต่คือเดี๋ยวเบิ่งมอ้งมองอยู่แต่ว่าขามน้ำไปบ่ได้
ยบีเอ็ม บีเอ็มบี เอ็ม ดับเบิลยู เปิดประทุนคู่ชีพยายบนโอ้ยผุนพากันมาปลาพี่น้องปลานี่เขาเจ้าเอิญ
เอาเลย
เขาเจ้าเอิญฟังมูลอืมฟังมูล
ทุกไปบ้านไปเนี่ย
บัดนี้ทางนี่เป็นปลาอยู่ค่าไม่ยายนางไปพ่อเห็ดคักคัก
โอ้ยจะไปคนมันหลายขี้เดียดคนอันนี้บ่มีคนพอหน่อย
ปลายูค่าจ้านี่ปลายูค่าก็คือเป็นเห็ด
แต่อีตุ๊กตาอีตุ๊กตาไอ้เพชรผัก
เห็ดขมยูคา อืมเอา นั่นละบัดนี้พี่น้องพวกยายบนกับสิพากัน เศร้าเมื่อยกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันเป็นลุยเด้อบัดนี้คำผุนละบายบายผุนละยังถึงโง่เมื่อ ได้มาอีกแล้วนะคะ สรุปสรุปผลงานบ้ายใดนี่ กลับมาถึงบ้านแล้ว
บ่ายโมงยี่สิบสาม
ว่าก็จะได้ตาถนอมแล้วเนี่ย อันคัดเอาดีๆแล้วก็เอาเอาใส่กระดงไว้ให้แล้ว สั่ง
จะกี่มายังได้
บ่ายสามแล้วว่าสิมาเอาบ่ายสาม พี่น้องป้องปลายเอ้ย ใส่ละของน้องซานดอกนี้ติ
โอ้หิวนอน
ซาน
เออเออ
ของมึงดอกนี้ตัวนี้
เออดอกงามนี่แหละ บ่ได้ติดอีหยังเนาะนั่นแหม่งามกว่าหมู่นี่
นะคะ
อันนี้ดอกได้สุดท้าย
ขายาว
อืมดอกได้ทุกไทยงาม
ได้สุดท้าย เออตรงมุงเลย เงาตัวมัน
เออ
ผุดขึ้นมาน้ำอันนั้นเดะ
เขามาซื้องัวเจ้าติ
ไปมา
ของแท้ติ นายหอยมาจอดรถอยู่นี่อยู่
ผู้ใดขาย
พญนวล
แต่อยู่พี่น้องป้องไปเอ้ย
ขายแล้ว
กะจิแม่นตัวเขาเขามาเอิ้นนวลนวลนวลรถจอดอยู่นี่
พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่บาทนี่
เอ้ามาโทรหากันเบิ่งโทรหากันเบิ่ง
พอดีสิ บุ้มเอาไปล่างไปกูสิแกงกูลวกไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งบ่ได้ไม่ยนางว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บ่แม่น บ่ บ่แม่นว่าเห็นแต่เขาพญิเหลิมบัก
หนึ่งหนึ่ง
เหน่งนั่งอยู่นี่เห็นกันหมด
เอาเขามาถามซื่อๆนี่ล่ะเขา
หนึ่งกินหนึ่งกิน
อ๋อเขาสิมาถามซื้อ
สิแจ้งว่าแต่ไสล่ะอืมกล้าขายดอกพยังมันขายงูบ่เป็น
เมียบ่อยู่ติ
อืม
หากินหากินพวกยายล้มไปหอดบ้านแล้วป้านี่ สรุปสรุปก็สิได้หลายเติบจีดอก ตอนได้ไม่ไม้เนี่ยมันบ่ได้เป็นเลยลักษณะนี้บุ๋ม
มันเป็นแบบนี้
ใส่ถุงปุ๋ยเออกูล่มคุบล่มค้านของเคียคุบ ดีเปียงมันมมุนเอเนี่ยอ่ะได้แล้วก็ยังแบกตัดขาแล้วก็ยังแบ
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยงามๆพี่น้อง
กกันนั่นตัวมุนเอเนี่ยตัวโอ้ยมันบ่แม่นซ้ำใดซ้ำหนึ่งตัวจะได้มากิน ล่มคุบล่มค้านไปมันบ่แม่นเปลี่ยน มันบ่แม่นเปลี่ยนคือยังอันปานเห็ดเมืองนอกเด
เลยบ่เอาเลยเห็ดเห็ดขมก็เลยมาหาซ้ำ
้ เห็ดขมบ่ได้หามอยู่คนละฟังเขาอีสานเขาฟังเห็ดขมตูเขาฟังมูน
อืม
จอดรถไว้ตะฟังบัดนี้กะ เขาอีสานเขาอันเขาไปฟังเห็ดขมกับยายล่มกูกับยายนางไปฟังเห็ดนี่ก็เลยได้พักกันได้เห็ดเพิง
อืม
ดอกงามอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามูนี่ดอกบานดอกบานนี่ตอนเจ็บใหม่ๆมันก็งามนั่นล่ะบัดนี้ก็ใส่ถุงปุ๋ยเนาะถุงยามเนาะนั่นถุงยามไผ่ตะลีตะลังตะลีตะลังมันกับ ล่มคูบล่มคานมันก็เปดตัวบาทนี่โอ้เสียดายหาย เอาสำนั่นล่ะโอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยเปิดพัดลมดูบุ๋ม อืม เฮ็ดหยังกินข้าวแรงเนาะบัดนี้นะ
กินหวาน